เกมกอบอกนะเอ้ยไม่ใช่เกม Stick War นะครับ แต่เราไปอยู่ในเกมกอบอก เฮ้ยเราอยู่ในเกมกอบอกนะครับ เล่นในมือถือไม่เสียตังค์นะครับ ไม่เสียตังค์แต่ ผิดเลย ไหนว่าไม่เสีย ตังค์ ไม่เป็นไรที่ ผมเคยเล่น ผมเคยเล่นอยู่ เคยเล่นเกมเนี่ย บอกได้เลยว่าเลือดสาดผมบอกเลย ผมจะทำการเสกโค้ดก่อนนะครับ ผมเล่นไปเกมเนี่ย ผมเคยเล่นผมจำได้อย่างดี เฮ้ยโย เอ็งมาทำอะไรตรงนี้วะ จะมาขี้ ฮะ มันมาขี้ ไม่ขี้เลย ก็ออกไปดิ ไอ้นี่ เออ ถีบไปโดดแต่มีเสียง เออ เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม เราเรียกเพื่อน มาจัดการ ไม่ต้องจัด เพื่อน มาสวัสดีอะไร เออเอา ไอ้นี่ไม่ลง เออ เออต่อยดึกครับ แล้วก็ตีไปเลย แต่แค่นี้ เออ ผมมีวิธีอะไรจะดับฝันพวกนี้ได้ ปืนไงครับ ดับฝันได้ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งอึด ไอ้นี่โคตรอึดเลย ไอ้นี่อึดจัด ไปอยากเอา ไอ้นี่ โอ้ ดับฝัน อ่ะ เขาเลือก เราจะมาเล่น อันนี้ แต่ต้องเสกกดเดี๋ยวไปตัดเลย เสกมาแค่นี้พอมันก็ไม่ได้เยอะมากจะตัดเพื่ออะไร
How are you? What's up? Hey.
ผมจะใช้อันนี้นะครับ หาก่อน นี่
Nice to see you.
ต้องมอนเห็น ไปเลย อ้าว เฮ้ย ไปแล้วครับ ปู โอ้โหเกมแรกเลยเกมแรกเลย ต้องเล่นในเครื่องพ่อครับถึงจะไม่แหลกเฮ้ย ไอ้นี่ หมัดไส้ อุ้ยทะลุเลย เห็นไหม ทุกคนคิดเหมือนผมไหม เฮ้ย ไม่ มาแล้วครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับครับเตือนนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับ โอ้คลิปนี้จะติดเหลืองไหมหรือไปเลย เลียดจะติดเหลืองปะเนี่ย เนี่ยวิธีติดเหลืองนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ทาง YouTube จะติดเหลืองเลยนะครับผมขอร้อง ปาไป คอยดูนะครับ ป้าง ลบกันเกลี้ยง
Hi.
ดูครับดูโอ้ทาง YouTube โอ้โห โอ้โห ห้ามลอกเลียนแบบ ห้ามลอกเลียนแบบครับ ดูครับดูครับห้ามลอกเลียนแบบ
Hello there.
เนี่ยแบบเนี้ยห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดทุกอย่างห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ทำเพื่อการบันเทิงนะครับ เข้าใจไหมเดี๋ยวการบันเทิง ว้าย ตายตาม โอ้ยเมื่อกี้ตาย ปืนตกเลย ไอ้พวกนี้รอด โอ้โห นี่เป็นขี้ แล้วปืนผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะปืนตกอ่ะ ใช่ปะ ปืนไม่ตก
Hey, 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 you win. I surrender.
ปาก ผมก็ชอบปืนนี้เลย ปืนดักครับปืนของดัก เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ บางคำก็อ่านได้ คอยดูนะครับท่านผู้ชม หัวกันได้ไม่โดนดูหัวกันได้ไม่โดนเลยอะครับ ปืนนี้โคตรแรง บอกได้ถึงลูกซอง อือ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 เอาโอ้โหโศกนาฏกรรมอะไรครับเนี่ย ไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปติดเหลือง เดี๋ยวคลิปอีกต้องติดเหลือง พูดมาก ผมไม่เกี่ยวละ เองก็พูด พูดอะไร เออ ไอ้ได้จะเจ็บ เออ เออ อ่ะ เดี๋ยวก็เล่นกันต่อนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ